บางคนมันมีอาการแปลกๆเนาะอย่างเช่นเราไม่ได้ buy แล้วราคามันวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึก แย่รู้สึก fail รู้สึกขาดทุนรู้สึก โมโหมีพลังลบอ่ะ ถ้าคุณคิดให้เที่ยงคุณมีสตินิดนึงอ่ะคุณมีสติก่อนเรียกสติก่อนสมมุติราคานี้มันวิ่งขึ้นไปเลยแล้วคุณไม่ได้ buy มีสตินะ ตั้งสตินิดนึงอ่ะอยู่ๆแม่งวิ่งขึ้นไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยป้าเข้ามา อยู่ๆนะวิ่งปึ๊กเข้ามา ผมผมแช่งให้มันลงอยู่นะครับนะเผื่อใครไม่รู้ <laughs> อยู่ๆวิ่งปึ้งขึ้นมาโอ้เชี่ยกูไม่ได้บายแล้วคุณรู้สึกมีพลังลบ รู้สึกขาดทุนรู้สึกแย่ที่ไม่ได้เข้า คุณตั้งสติแล้วคุณคิดตามผม คุณขาดทุนเหรอ <laughs> พอร์ตติดลบเหรอครับคุณไม่ได้เข้าเทรดเนี่ย ถามก่อน พอร์ตติดลบเหรอ ก็ไม่นี่ เสียอะไรไหมเนี่ยไม่ได้เข้าเทรด ก็ไม่ เออ จะคิดลบทำไม ถูกไหม เฮ้ยลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วนะครับโอ้โหลงมาให้ถึงตรงนี้เลยลูกจ๋า นะฮะแผนเราตรงไหนแล้วครับห้อง วี ไอ พี ตรงนี้เนาะ แผนห้อง วี ไอ พี